ไม่ใช่ เมื่อคืนเขาฝันด้วยแหละ
ฝันว่า
ว่าเขาได้กินปลาทูสองตัวกับน้ำพริกกะปิ
เมื่อคืน
ที่บ้านกุ้งที่บ้านพี่มิ้นใช่
ทำไมเต็งเพิ่งนึกออกตอนสองทุ่ม
นึกออกเพราะว่าเห็นคลิปนี้ไงเนี่ยเขากินน้ำพริกกะปิกับกุ้งนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
แล้วยังไงต่อทีนี้ อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเขาพาพาไปกินนะ
โอเคน้ำพริกกะปิกับปลาทูสองตัวเขานึกออกเลยว่าเขาได้กินอยู่บ้านพี่มิ้น จริงๆเพราะว่าเขากินที่บ้านขอนแก่นที่บ้านเราไม่ได้เพราะว่ามีแมวแล้วเขาก็คิดว่าเขาได้กินอยู่ที่นั่น
อ๋อ ฝันนะ
ใช่
โอเค
สองตัว
ก็พาไปหากินเลยวันนี้พรุ่งนี้
อุ้ยกว่าเราจะถึงห้าทุ่มไม่ได้กินแน่เลยอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อุ้ยดูดิ ไปซื้อมาทำกินเองซะบ่
ทำอะไร
อยากกิน
เต็งก็อย่าดู อ๋อโอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ยมันจะเปื้อนนะน้อยต้องเอามือออกชึบโอเค ได้แล้ว